สวัสดีครับ ผมชื่อนายกิตภาสดอกแก้วกลางนะครับ ชื่อเล่นชื่อเกต จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยานะครับ สอนระดับชั้นอนุบาลวิชาดนตรีนะครับ ไม่อยากให้เธอมองซัน ไม่อยากให้เธอมองมูล แค่อยากให้เธอมองมา มองมาแล้วอย่าลืมมาเรียนที่โรงเรียนพระหฤทัยคอนแวนต์ด้วยกันนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
สวัสดีครับ ผมนายณัฐสิทธิ์ ภูลสุขเสริม ชื่อเล่นชื่อนัทนะครับ จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์คณะครุศาสตร์ สาขาวิชาภาษาไทย ได้ทำการเรียนการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 และปีที่ 5 รายวิชาภาษาไทยเพิ่มเติมนะครับ คติประจำใจ ความสำเร็จของมันอาจจะขมขื่นแต่ผลของมันหวานชื่นเสมอนะครับ ทั้งนี้ก็อยากจะเชิญชวนน้องๆนะครับที่ ยังมองหาโรงเรียนนะครับทางโรงเรียนพระหฤทัยคอนแวนต์ของเรานะครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับ นอกจากโรงเรียนจะจัดการศึกษาดีแล้ว คุณครูทุกคนก็หน้าตาดีเช่นเดียวกันครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสรันดานวเย็น ชื่อเล่นชื่อครีมค่ะ จบจากมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี คณะครุศาสตร์สาขาวิชาสังคมศึกษา เป็นครูประจำชั้นแผนก EP เกรด 4 ค่ะ สอนวิชาสังคมศึกษา หน้าที่พลเมือง และวิชาประวัติศาสตร์เกรด 4-6 ค่ะ คติประจำใจ ทำวันนี้ให้มีค่า ไม่มีวันหน้าและวันหลัง อยากจะฝากนะคะ ทุกๆคน ใครที่กำลังมองหาโรงเรียนที่มีทั้งกิจกรรม ความรู้ เทคโนโลยีที่ทันสมัยนะคะ ขอฝากโรงเรียนพระหฤทัยคอนแวนต์ของเราไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวนิชาภาสิริวรวัฒน์นะคะ ชื่อเล่นมีนค่ะ เป็นครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่6/4นะคะ สอนในรายวิชาภาษาไทยระดับประถมศึกษาปีที่ 5 และ 6 ค่ะ คติประจำใจนะคะ วิธีการทำนายอนาคตของตัวเราได้ดีที่สุดก็คือการสร้างมันขึ้นมาเองค่ะ ค่ะ ด้วยการบริหารการจัดการการศึกษาของโรงเรียนพระหฤทัยคอนแวนต์นะคะ ที่มุ่งเน้นทางด้านวิชาการ วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ อังกฤษ มุ่งเน้นทางด้านเทคโนโลยีนะคะ เพื่อให้ความรู้สามารถนำไปสอบวัดความรู้และเข้าสู่ระดับประเทศและสากลนะคะ ซึ่งมีโปรแกรมให้เลือกเรียนหลากหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ อังกฤษ ภาษาจีน และภาษาญี่ปุ่นนะคะ ฝากน้องๆเข้ามาศึกษาได้นะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายอภิสิทธิ์กำหัวเรือ ชื่อเล่นชื่อครูสุดเขตครับ สอนวิชาสังคมศึกษาป.3 และประวัติศาสตร์ป.3 และป.4 ครับ จบจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาครับ คติประจำใจฝันให้ไกลไปให้ถึงครับ ก็อยากจะเชิญชวนน้องๆ นักเรียนทุกคนนะครับ มาสมัครที่โรงเรียนพระหฤทัยกัน เพราะว่าโรงเรียนพระหฤทัยคอนแวนต์นะครับ เป็นโรงเรียนที่มีความพร้อมในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งแวดล้อมที่ดี อาคารสถานที่เทคโนโลยีที่ทันสมัย กิจกรรมการเรียนการสอนที่หลากหลาย ก็มาเป็นส่วนหนึ่งหรือเป็นครอบครัวพระหฤทัยคอนแวนต์ด้วยกันเยอะๆนะครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาววิมลชัยราชาค่ะ ชื่อเล่นชื่อเบนซ์ จบมาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครค่ะ รับหน้าที่เป็นคุณครูสอนดนตรีในระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงอนุบาล 3 ค่ะ คติประจำใจนะคะทำวันนี้ให้ดีที่สุดค่ะ มาเรียนดนตรีด้วยกันเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวเกวลี ปัทมโสพลค่ะ ชื่อเล่นชื่อครูตันหยงนะคะ จบจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพค่ะและความรับผิดชอบตอนนี้เป็นครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่2/4ค่ะ รายวิชาที่รับผิดชอบการงานอาชีพป.2 ป.3 และป.4 ค่ะ คติประจำใจคือ ไม่สูงต้องเขย่งไม่เก่งต้องขยันนะคะ ส่วนการเชิญชวนเข้ามาในโรงเรียน ทางโรงเรียนมีการให้นักเรียนมีความคิดสร้างสรรค์อย่างเปิดกว้าง โดยไม่มีขอบเขตนะคะ นักเรียนคนไหนสนใจสามารถเข้ามาศึกษาที่นี่ได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสโรชาพุกมาลานะคะ ชื่อเล่นชื่อครูลอนค่ะ สอนวิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 จบมาจากมหาวิทยาลัยสวนดุสิตค่ะ คติประจำใจของครูคือ ความผิดพลาดในอดีตคือบทเรียนของปัจจุบันค่ะ โรงเรียนของเรานะคะ มุ่งเน้นทักษะทางด้านวิชาการ ควบคู่ไปกับการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่สนุกสนานทำให้นักเรียนได้รับทั้งความรู้ ความเข้าใจ บวกกับความสนุกสนานในการเรียน ขอเรียนเชิญ ท่านผู้ปกครองทุกท่านรวมถึงนักเรียนทุกคนเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว โรงเรียนพระหฤทัยคอนแวนต์ด้วยกันนะคะ
สวัสดีค่ะ คุณครูชื่อเยาวมันมีทรัพย์กว้างนะคะ ชื่อเล่นชื่อครูออยค่ะ เป็นครูประจำชั้นแผนก English โปรแกรมเกรด 3 ค่ะ สอนในรายวิชาภาษาไทย สังคมศึกษาประวัติศาสตร์ และหน้าที่พลเมืองค่ะ คติประจำใจของคุณครูนะคะ คิดดีทำดีค่ะ หากท่านผู้ปกครองท่านใดที่กำลังมองหาโรงเรียนให้กับลูกๆของท่าน คุณครูขอเชิญชวนให้มาเป็นสมาชิกครอบครัวพระฤทัยด้วยกันนะคะ เราจะดูแลและอบรมสั่งสอนบุตรหลานของท่านเสมือนบุตรหลานของเราค่ะ ขอพระฤทัยอำนวยพรทุกท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ